วิชาที่ผมจะแนะนำ วิชาที่ผมนำหลักธรรมคำสอนของพระองค์ ที่จะมาเผยแผ่แก่ท่านทั้งหลาย ที่เป็นวิธีการปฏิบัติ เป็นวิชาที่เหมาะกับจริต ของผู้มีปัญญาครับ เป็นวิธีการที่ปฏิบัติธรรมที่เหมาะกับจริตของผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้น อยากให้ท่านทั้งหลาย ได้ เรียนรู้แล้วก็พิจารณาดูครับ วิชานี้มีชื่อว่า วิชาคุณธรรม วิชาคุณธรรมครับ ถ้าท่านถามว่าวิชาคุณธรรมเป็นวิชาอะไรเป็นอย่างไร คำตอบคือวิชาคุณธรรม เป็นวิชาที่ ปฏิบัติธรรมโดยยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักครับ โดยผู้ปฏิบัติต้องนำหลักธรรมคำสอนที่เหมาะสมกับตน เหมาะสมกับสถานภาพของตนเหมาะสมกับหน้าที่ของตนเหมาะสมกับกิจของตนมาปฏิบัติตามชีวิตประจำวันครับ จนเกิดเป็นคุณธรรมประจำตัว วิชาคุณธรรม เป็นวิชาเน้นให้ทำเหตุทำปัจจัยครับสร้างเหตุสร้างปัจจัยที่ถูกต้อง ผลธรรมที่ถูกต้องจะเกิดครับ การปฏิบัติเน้นการปฏิบัติ แบบลืมตาปฏิบัติครับ แบบคนตาดีปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจะเป็นขั้นเป็นตอนเป็นเหตุเป็นผลเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ โดยการปฏิบัติของวิชาคุณธรรมนี้ ให้ผู้ปฏิบัติ แสวงหาสัจธรรมจากตัวของตนครับ จากการประพฤติจากการปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของตน จากศีลของตนจากธรรมของตน จากกายของตนจากจิตของตน จากรูปนี้นามนี้จากขันธ์ห้านี้ของตนครับ และ ท่านทั้งหลาย ให้ปฏิบัติธรรมเป็นปกติใช้ชีวิตเป็นปกติเพื่ออยู่อย่างเป็นปกติครับ ถ้าท่านถามว่าวิชาคุณธรรมต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือถ้าจะปฏิบัติตามวิชาคุณธรรมต้องทำตาม4ข้อนี้ครับ คือ 1. ผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีคุณธรรมครับ โดยผู้ปฏิบัติต้องนำหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่เหมาะสมกับตนตามกิจตามหน้าที่ของตนมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จนเกิดเป็นคุณธรรมประจำตัวครับ ข้อที่2ที่พึ่งสูงสุดคือพระรัตนตรัยครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือที่พึ่งสูงสุดของท่าน ข้อ3หลักธรรมสูงสุดที่ต้องนำไปปฏิบัติครับ มี3ข้อคือ 1. ไม่ทำบาปทั้งปวง 2. สร้างบุญกุศลให้ถึงพร้อม 3. ทำจิตของตนให้ขาวรอบ ทำ3ข้อนี้ เป็นธรรมที่ต้อง ยึดและนำไปปฏิบัติครับ ข้อ 4 การทำจิตให้ขาวรอบ คือ 1. สร้างบุญสร้างกุศลครับ 2. เพื่อใช้ขจัดกรรมออกจากจิต 3. ต้องไม่ทำกรรมไม่ดีใหม่เพิ่มครับ ทั้ง4ข้อนี้คือวิธีการ ปฏิบัติธรรม ของวิชาคุณธรรมครับ เพราะฉะนั้น อยากจะบอกท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า วิธีการปฏิบัตินี้ เป็น วิธีการใหม่เป็นความรู้ใหม่ เป็นการยาก นะครับที่ท่านทั้งหลายจะเชื่อแล้วก็ยอมรับ หรือยอมปฏิบัติ แต่อยากให้ท่านทั้งหลายนะครับ พิจารณาด้วยลองปฏิบัติดูครับ ลองเรียนรู้ดู นะครับ พิจารณาด้วยปัญญาของท่านเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของท่านครับ ท่านก็จะรู้ได้ว่า สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ท่านจะรู้ได้ด้วยตัวเองครับ และ ถ้ามี พุทธศาสนิกชน ที่มีความ สนใจมีความปรารถนาหรือมีความต้องการที่จะ ปฏิบัติวิชานี้ ถ้าท่านถามว่าถ้าเชื่อและปฏิบัติวิชานี้ ท่านจะได้อะไร จะเป็นอย่างไร คำตอบคือ ถ้าท่าน ปฏิบัติตามวิชา คุณธรรมแล้ว ท่านจะไม่ได้อะไรครับ จะไม่มีอะไรและจะไม่เหลืออะไรครับ จะไม่ได้อะไรเลย จะไม่มีอะไรและจะไม่เหลืออะไรครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะวิชา คุณธรรมเป็นวิชาการปฏิบัติธรรม ที่มุ่งทำลายธาตุทำลายขันธ์โดยตรงครับ เป็นวิชาการปฏิบัติ ที่จะทำให้ท่านรู้ รูปของท่าน รู้กายของท่านเข้าใจถึงความไม่เที่ยงของท่าน ท่านจะรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวใช่ตนของท่าน แต่ที่สำคัญกว่านั้น วิชานี้จะทำให้จิตของท่านมีกำลังครับ กำลัง ที่จะ ไปสู่ นามครับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในขันธ์ห้า เมื่อท่านนำวิชา คุณธรรมไปปฏิบัติ จิตของท่าน จะมีกำลังครับ และจะรู้ รู้อะไรครับรู้เวทนา ทุกข์ที่เกิดกับท่าน จิตของท่าน จะรู้และมีกำลังครับ ในการที่จะ ตัด เวทนาคือความทุกข์ออกจากจิตของท่านครับ จะเข้าไม่ถึงจิตท่าน การเริ่มต้นปฏิบัติจะ เริ่มคลายครับปฏิบัติต่อไปจะเริ่มห่างปฏิบัติต่อไปจะ ไม่มีผลครับ สิ่งที่มากระทบจิตจะไม่มีผลกับท่านอีกแล้ว นะครับเวทนาจะไม่เกิดกับท่านครับ เมื่อท่านปฏิบัติวิชานี้ต่อไป ลำดับต่อมาคือ สัญญา จะดับครับ เพราะจิตจะรู้ว่าความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากที่เราไปยึดไปถือไปจำ จิตจะตัดตรงนี้ออกครับ ความจำได้หมายรู้ของท่านจะดับ ครับ และถ้าท่านปฏิบัติต่อไปอีก สังขารของท่านจะไม่ปรุงแต่งครับ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะจิตของท่าน จะรู้ครับ เขารู้ว่า ความทุกข์ทั้งหลายสิ่งทั้งหลาย มันเกิดขึ้นจากการที่เราไปปรุงแต่งมัน ผ่าน ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เองเพราะฉะนั้นจิตของท่านจะมีกำลังจนไม่ เกิดการปรุงแต่งครับ วิญญาณไม่ก่อเกิด ภพชาติจบสิ้นครับ ท่านจะไม่เหลืออะไร และถ้าท่านปฏิบัติต่อไป ท่านจะรู้แจ้งในสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านกล่าวครับว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่น จิตของท่านตัวของท่านจะรู้ถึงสัจธรรมข้อนี้ครับ จะเข้าใจ และจะปฏิบัติได้ครับ เป็นการรู้จากภายในเพราะจิตของท่านจะไม่ปรุงแต่ง สิ่งทั้งหลายรอบตัวเราเป็นปกติครับ ที่ไม่ปกติเพราะเราไปยึดไปถือเพราะเราไปปรุงแต่งครับ จิตของท่านจะรู้และมีกำลังถึงขั้นที่ ไม่ปรุงแต่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ครับ สักแต่ว่า รู้สักแต่ว่าดูสักแต่ว่าเห็นครับจิตจะไม่มีการบันทึก ท่านจะถึงที่สุดของศาสนาครับที่สุดของพระธรรมคำสอน ที่สุดแห่งจุดมุ่งหมายขององค์พระศาสดาครับ ที่ท่านชี้ทางให้เราในการหลุดพ้นจากวัฏฏะสังสารวัฏนี้ ครับ ในท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับ และในเทปต่อไปผมจะอธิบายถึงวิธีการปฏิบัติ ในวิชา คุณธรรมนี้ให้แก่ ท่านทั้งหลายครับ สวัสดีครับ